วัสดีครับ อยู่กับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้พามาชมแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ขนาดต่างๆที่เรามีก็คือเป็นไซส์ของกล่องเดียวกัน แต่ว่าขนาดแบตเนี่ยคนละขนาดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 20 แอมป์ ขนาดกัน 2 ก้อนก็เป็น 40 แอมป์นะครับ แต่ตัวนี้ ตัวนี้ให้ดูนะ ตัวนี้เป็นขนาด 40 แอมป์ ขนาดกัน 2 ก้อนนะครับ ก็จะได้เป็น 80 แอมป์สำหรับสายที่ต้องการความแรงตัวนี้ 16C นะครับ 40 แอมป์ 16C สายที่ต้องการความแรงนะใช้พวกรถเครื่องเสียง หรือใช้ winch พวกออฟโรดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ตัวนี้โอเคเลย มีทั้ง balance มีทั้ง BMS นะครับ BMS ตัวนี้ 500 แอมป์นะครับ 14.6 500 แอมป์ตัวนี้ผมใส่รถกระบะผมไว้สักพักแล้ว แล้วก็เอาขึ้นมาเช็คดูนะครับ ก็ถือว่าแบตยังสวยงามไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็โวลต์อยู่ที่ 13.4 ก็ถือว่าโวลต์ยังแรง ตัวนี้ไม่มี BMS นะ เดี๋ยวมาใส่ BMS ทีหลัง พอดีตอนประกอบตัวนั้น BMS ไม่มี อันนี้ของลูกค้าสั่งนะ ต้องการที่มันมี BMS ด้วยก็คือ เวลาถ้าเราจอดรถไว้นานๆเนี่ย ข้อดีของ BMS คือจอดรถไว้นานๆเนี่ย ถ้าแบตมันหมดจริงๆ หมายถึงมีการรั่วของระบบไฟหรืออะไรต่างๆ เนี่ย แบตทำให้มันแบตมันหมดเนี่ย ตัว BMS ก็จะตัดทำให้แบตไม่เสียนะครับทำให้แบตตัวนี้ไม่พัง ถ้าไม่มี BMS เนี่ย ถ้าเราจอดไว้นานๆเนี่ย ปัญหาคือแบตมันจะหมดเกลี้ยงเลย ทุกก้อนเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย ถ้าหมดเกลี้ยงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันโวลต์มันจะต่ำมาก เพราะว่าไม่มี BMS คอยตัดนะครับ มีแค่ balance อย่างเดียว มันก็ทำให้แบตเนี่ยบวมแล้วก็เสื่อมได้ ให้ดีที่สุดก็คือต้องมี BMS ในกรณีที่มันช็อต ระบบช็อตหรืออะไรช็อต BMS ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ นี่ผมใส่ balance แล้วก็ BMS ให้ด้วยนะครับ สายก็เป็นสายซิลิโคนขนาดใหญ่เลยนะ ตัวนี้เห็นไหม8 AWG 3 เส้นเลยครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้อะไร6ตัวนี้เป็น 6 ครับ เส้นใหญ่เส้นบวกนะก็เดี๋ยวเรามาประกอบอันนี้ให้ลูกค้าลูกค้าไปใช้ winch นะครับ ตัวนี้รถออฟโรดนะ อันนี้ก็รถออฟโรดเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็เอาจะเอามาใส่ BMS เหมือนกับตัวนี้นะ เพราะว่าป้องกันได้ดีกว่าอยู่แล้วถ้าใส่ BMS นะครับ ตัวนี้เราทดสอบมาถ้า BMS ตัวนี้คือเป็นตัวใหม่ในท้องตลาดก็ทดสอบมาตอนนี้ก็น่าจะตกเกือบ2 ปีแล้วนะครับ ใช้กับรถแข่งอยู่นะครับ ใช้ winch ได้ใช้ winch 2มอเตอร์ด้วยซ้ำไปตัวนี้นะตัวนี้ผมเอาไปใช้ winch 2มอเตอร์ลูกค้าไปใช้ winch 2มอเตอร์ตอนนั้นไปอยู่ในป่าแล้วก็รถมันเสีย winch ไม่ได้ก็เลยเอาตัวนี้ไป winch นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะตัวนี้ใช้ winch ได้เลยนะ พูดถึงถ้าฉุกเฉินนะ หมายถึง winch 2มอเตอร์นะครับ แต่ในกรณีที่ winch มอเตอร์เดียวเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติอยู่แล้วทั้ง 2 รุ่นนะ ตัวนี้เป็น 80 แอมป์รวมแล้วเป็น 80 แอมป์ตัวนี้เป็น 40 เกือบ 50 แอมป์นะครับ ขนาดใกล้เคียงกันนะ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้จะสูงกว่า ตัวนี้จะสูงกว่าตัวนี้นะ สูงกว่าใหญ่กว่านะครับ ความหนาพอๆกัน ความหนาของก้อนแบตเนี่ยพอๆกันเลย แต่ว่ามันจะได้ความสูงความกว้างความกว้างเท่านี้ กว้างทางนี้กว้างกว่านี่ชิดเลยนะครับ ฝั่งนี้ยังมีพื้นที่ หน่อยหนึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ รับประกอบแบตสำหรับรถทุกชนิดนะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นรถเก๋งก็จะถูกไปหน่อย เราใช้แค่ 40 แอมป์ก็พอ 4 ลูกเนี่ยพอเหลือเฟือเลยนะ1 2 3 4ใช้แค่นี้เครื่องเดียวก็พอ ถ้าเป็นรถเก๋งเล็กๆนะ ถ้าเป็นรถกระบะเครื่อง 3,000 ซีซีเครื่อง 3,200 ซีซีก็ควรที่จะใช้ ขั้นต่ำคือ 80 แอมป์นะครับ 80 แอมป์ของ ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันจะให้กระแสที่เยอะมาก เพราะว่าตัวนี้จ่ายได้ 16C ตัวนี้สเปคมา 70C นะ 22 แอมป์เนี่ย 70C ตัวนี้ได้แค่ 16C แต่ 16C ก็โอเคแล้วเกินสเปคไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ สอบถามข้อมูลกันมาได้ครับ ขนาดรถ CC ไม่เท่ากันราคาต่างกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ